สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาทำคอนเทนต์ เล่น PUBG ยังไงให้สาวติดนะฮะ ก็เดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะฮะ ตัวผมเดิมๆไม่มีอะไรเลย กำลังหาห้อง แล้วดูตัวเขา มาเต็ม ได้ยินผมเปล่า
ฮัลโหลค่ะ
ชื่ออะไรครับ
อ่านชื่อเอาสิคะ
<laughs> ลุงไหนครับเนี่ย
ลงตรงนี้
เบอร์3กับเบอร์4ชื่ออะไรครับ ไม่ทราบว่ามีแฟนหรือยังครับ
มีค่ะมีหลายตัวเลยที่ห้อง
เล่น PUBG มานานยังครับเนี่ย
เพิ่งเล่นค่ะเพิ่งโหลดมา
อ๋อ
แบกด้วยนะคะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ2 ขวบค่ะ
2 ขวบ 2 ขวบเล่นได้ด้วยเหรอ
อืม
แล้วสรุปมีแฟนยังครับ
ถามทำไมอาจจะมาเป็นแฟนให้เหรอไม่มี
จีบได้ไหมอ่ะ
ได้
ไม่ได้เลยว่ะ แล้วสรุปชื่ออะไรครับ ผมยังไม่รู้ชื่อเลย
ทานุเก้
เออ เจลโรบีนเหรอ ไออย่างวะ
อะไรนะ
อะไรโรบีนนะ
เจลโลบีนหรือเปล่า
เจลโรบีนนั่นแหละ เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ยังไม่ได้ปืนเลยอ่ะ มีแต่ปืนพก แบกผมได้ไหมอ่ะ
แบกไม่ไหวค่ะตัวหนัก
คุณชื่อผมไหม ไม่อยาก
ก็เพิ่งเจอกันจะรู้ได้ไง
ก็อ๋อไม่อยากอะไร <laughs> จะบอกว่าชื่อช่อง YouTube ก็ไม่ใช่ เฮ้ย ใครยิงอะไรกันอ่ะ ใครยิงอะไรกัน
บ้า
โถเอ้ย บอสไปอีก ยังไม่ทันเล่นเลย อุ๊ย อุ๊ย ใครยิงผมอ่ะ ใครยิงผม เฮ้ย เมื่อกี้เห็น
บอดแน่
เบอร์2 ให้ทายชื่ออะไรครับ ก็อ่านชื่อครับ ตามชื่อครับ คิดว่าชื่ออะไรอะครับ
ไม่เก่งภาษาอังกฤษ
ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่เก่งอะไรภาษาใจอ่ะ เล่นเองคำเอง
ภาษาใจเป็นยังไง
ภาษาใจ ก็บอกรักไง
<laughs> มั่วแล้ว
เสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่ได้น่ารักเท่าเสียง
อื้อหือ อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
อยู่ตั้งหลายคนเนี่ย
หลายคนเหรอ
อยู่ด้วย
ใช่เหรอ ในใจได้ปะล่ะ <sighs>
ในใจไม่มีใคร
ไม่มีใครหรอกถ้ามีเราได้ปะ
แต่จริง
เธอแบกเลยนะ เหลืออีก ไม่กี่คนเอง
แต่ข้างในก็
เหลืออีกไม่กี่คนเอง ทำไมเธอดูเสียงแบบเขินๆอะ
เขินอะไร
เธอเขินเราเหรอ
ไม่รู้
เธอรอด้วยเฮ้ย
มันเป็นเรื่องที่เขิน
เธอยิงอะไรอะ เธอเขินเราเหรอ
มีคนเหรอ
เธอเขินเราเหรอ
มีคนเหรอ
ไม่เห็นเลยเอ้ยไปขับมอเตอร์ไซค์กันไหมปันมันมัน เฮ้ย มีคนยิง
ใครยิงอ่ะ
มีคนยิง
เบอร์สามยิง
มีคนยิงมอเตอร์ไซค์
น่าจะสามคนเบอร์สามคนกัน
เพื่อนน่าจะยิง
จากคนแบบเถอะ
เพื่อนเรายิงไง ไปป่ะเธอ เดี๋ยวเราจะไปรับเธอเอง
Fall back to safe zone.
เธอไปเปล่ามันนั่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 นไปเปล่า
เอ้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยขึ้นด้วยนี่เธอติดใจเราก็บอกเลย มันนั่นนั่นน่ะ
ชวนขึ้นเอง
เอาเหรออุ้ยอุ้ยดิฟดิฟดิฟ มันนั่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
ขับรถเป็นไหมเนี่ย
ขับเป็นเธอไว้ใจเราสิ เธอไม่ไว้ใจเราเหรอ เธอคิดว่ามันจะมีคนไหม
ไม่
โอ้โห
ยิงกันไปแล้ว
เฮ้ยเธอ airdrop airdrop เธอจังหวะนี้
ไม่เหลืออะไรแล้ว
อุ้ยชิป
นั่นไง บอกแล้ว ว่ามันไม่นี่ มานี่เร็ว
อยู่ไหนวะ เธอช่วยเราด้วย
มานี่เร็ว
เธอช่วยเราด้วย
มานี่
เธอ
เอาไปไหนแล้ว
อยู่นี่เราอยู่นี่เธอ โอ้โหตายแล้วไม่น่าลงเลย
ทุบแล้ว
มัวแต่จีบ
เนี่ยตกตายละ
โอ้เราขอโทษนะ เกือบตายเลย
ไม่ให้อภัย
โอ้ตายแล้ว บำรุงด่วน มีคนแอบซุ่ม เราต้องกดปั๊มยารัวๆเฮ้ยเธออยู่ไหนอะ
อืม โอ๊ย
เธออยู่ไหนอะ เฮ้ยมีฝั่งนี้
โอ๊ย เรายิงสีชมพูน็อกไปแล้ว มันมีตัวที่ใส่ อะไรนะ ชุดพรางอะ
ไหนวะไหนวะ
อยู่ในบ้าน ฝั่งสีส้ม
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเธอหมอบนะ เราเห็นคนละ
ระวัง
สองคนเลยเฮ้ยระวังมันระเบิดระเบิด
โอ๊ย โอ๊ยโดนระเบิดเลย มาสองลูกเลย
เพื่อนเก่งว่ะ ฮันแน่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาชุบก่อน
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเธอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเธอรอก่อนเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
ชุบก่อนนะ
เธออยู่ไหนเอือ
<laughs>
ขอโทษเราไปช้าไป
ใจ
ขอโท
ใจร้าย
ษเราไม่ได้ตั้งใจอะเธอเดี๋ยวเราจะเอาที่หนึ่งมาให้เธอนะ เธอไว้ใจเหรอเธอเชื่อเราปะเธอเชื่อใจเราปะ
แต่คนดี ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอ้า ทำไมไม่เชื่ออะเธอไม่ไว้ใจเราเหรอ
ไม่เชื่อตั้งแต่มาช่วยไม่ทันละ
เราขอโทษ โอ้ยเธอโกรธเหรอ ได้ละเป็นคอนเทนต์
เป็นอะไร
เป็นแฟนเธอได้ไหมอะ <coughs>
อะไรติดคอ
เอาเธอเขินเหรอเธอเขินเธอก็พูดดิ ขี้โม้อ่ะ เธอชอบโม้
เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์สามเหรอ
อืม เธอขอโทษนะเดี๋ยวเราจะที่หนึ่งมาให้เธอ
ไม่คะ
เธอต้องเชื่อเรา
เราไม่เชื่อเธอ
ทำไมอ่ะ
เราไม่เชื่อ
เมื่อกี้เราวิ่งไปไม่ทันจริงๆ เฮ้ยใครขับรถมา ได้ยินเสียง เพื่อนเหรอ
เพื่อนเก่า
เออใช่ใช่ใช่เพื่อน เพื่อนมารับแล้วเพื่อนมารับแล้วอ่ะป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 ะ นี่เพื่อนที่ดี ไปรับเพื่อนปะปะ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนตกแล้วตกแล้ว เฮ้ย <laughs> แล้วมันไปไหนอะขับเรือเหรอ คนเดียวอะเพื่อนอยู่เรือ สรุปเจอแบบเป็นตี้จบเลย แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปรับเพื่อนแล้ว
ขับไปรับเพื่อนก็ได้ อันนั้นนั่นนั่นนั่น
น้ำมันจะหมดแล้ว
หมดเหรอโหเหลือตั้งเยอะ โหเหลือตั้งเยอะเธอ
ไม่ชอบ
โอ้ย <laughs> เจ็บนะ เธอไม่ชอบคนตลกเหรอ
คือทำไม
โอ้ ทำไมอ่ะ แล้วเธอชอบเราป่ะถ้าเธอไม่ชอบคนตลก
ก็ไม่ชอบคนตลกไง
ไม่ชอบคน
ก็เธอเป็นคนตลกก็เลยไม่ชอบไงเราใหญ่ย่าง
แล้วชอบคนอะไรอ่ะ ชอบคนอย่างเราป่ะ
เล่นเกมเสร็จ
เธอนี่นะ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย กำลังปั๊มยาใครยิงวะ
อ๋อคน ไม่ใช่ชุบเรา
ไปไหนกันหมด มีคนนะครับแถวนี้ ส้มส้มอุ้ยมีระเบิดด้วย เราจะเอาที่หนึ่งมาให้ เชื่อเราดิ
ของเพื่อนยัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนระวัง
โอ๊ย
เต็มหัวเลยเมื่อกี้
~หลิวแล้วเลย
อุ้ย อ้าวรู้จักชื่อเราด้วยเหรอ
เขาบอกเองว่าชื่อ ~หลิว
อ้าวเหรอ ลืม <laughs> ตายแล้ว
ไหนเลยนี่
เล่นเกมจนเบลอร์ครับ ขอปั๊มยาก่อน
รู้ว่ารักแขกปะ
แบบว่ารักเธอได้ปะ <sighs> อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย มันอยู่ข้างล่างฝั่งนู้นอ่ะ เพราะเราเล่นไม่เก่งอ่ะ
ผม
เฮ้ยเหลือตั้งกี่คนเนี่ย7 คน
เพื่อนโดนแล้ว
ที่มันมาฝั่งเนี้ย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว มันกำลังขึ้นมา โหตั้ง9 วิ อุ้ย
ไหนที่
โอ้โหครบตี้เลย
ไหนที่หนึ่งอะ
เธอเราขอโทษ ที่5ก็ดีแล้ว โอ้โห มันปาระเบิดมาครบตี้เลย อยู่3 คน เธอเราขอโทษ เธอไม่โกรธเราใช่ไหม
ไม่โกรธ
นี่ไม่โกรธดิน่ารักเป็นบ้าเลยอะ
อ่ะไม่น่ารักก็รักกับข้าว
โอ้โห ได้ตั้ง1คิว คนดีใจไหมฮะ เฮ้ย เธอได้ MVP เหรอ 2 คิว โอ้โห โคตรเท่เลย สุดยอด เก่งเกินอะครับ เธอจะเล่นกับเราต่อปะ อ้าว เงียบ